สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้เราก็จะอยู่กันในคลิปไกด์ตบบอสนะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับไกด์ตบบอสรอบนี้นะครับ ก็จะเป็นด่านAct 4 Chapter 1 แล้วก็ Part 2นะครับ ซึ่งด่านนี้เนี่ยจะเป็นด่านของตัวละครใหม่นะครับ ก็คือควีน่าจากภาค 9 นั่นเองนะครับ สำหรับด่านนี้ผมบอกได้เลยนะครับว่า ตัวบอสเนี่ยจะว่ายากมันก็ยากจะว่าง่ายมันก็ง่ายนะครับสำหรับคำว่ายากเนี่ยก็คือถ้าเราไม่มีตัวที่แก้ mechanic หรือว่าแก้ความสามารถของบอสเนี่ยมันก็จะดูยากนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามีตัวอีเวนต์หรือมีตัวอื่นที่ใช้แทนควีน่าได้เนี่ยมันก็ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ ก็เลยทำคลิปมาเพื่อเป็นตัวเลือกแล้วก็เป็นข้อมูลให้เพื่อนๆได้รู้นะครับว่าบอสเนี่ยมันพอจะทำอะไรได้บ้างนะครับ ซึ่งเหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้อาจจะไม่ 100% นะครับ เพราะว่าผมก็หาข้อมูลจากเว็บ Compendium ควบคู่กับการดูคลิปของเซิร์ฟ Japan นะครับ แล้วก็มาวิเคราะห์ ด้วยตัวเองอะไรแบบนี้นะครับ ถ้ามีตรงไหนที่มันผิดพลาดก็ขออภัยล่วงหน้าด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดบอสกันเลยดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับไป let's go เราก็มาดูกันที่รูปแรกเลยนะครับสำหรับรูปแรกนะครับ ก็เป็นรายละเอียดของบอสนะครับสำหรับรายละเอียดบอสเนี่ยอย่างแรกเลยนะครับบอสจะมาด้วยกันทั้งหมด 2 ตัว แล้วก็อย่างที่2นะครับบอสเนี่ยจะมีเลือดตัวละ 175 ล้านนะครับ อย่างที่3ตัวบอสเนี่ยสามารถงัดลอยได้ อย่างที่ 4 สามารถดัน turn ได้ อย่างที่ 5 สามารถลบ turn ได้นะครับ สำหรับรายละเอียดเบื้องต้นของบอสเนี่ยก็มีประมาณนี้นะครับ สำหรับรูปที่2นะครับก็จะเป็น mechanic ของบอสนะครับสำหรับ mechanic ของบอส เริ่มเกมมานะครับตัวบอสเนี่ยจะทำการ buff ตัวเอง 3 ช่องทั้ง 2 ตัวเลยนะครับแล้วก็ระยะเวลา buff ทั้ง 3 ช่องเนี่ยจะอยู่ด้วยกันทั้งหมด 10 turn เมื่อบอสเนี่ยมี buff อยู่บนหัวนะครับจะทำให้เราตี brave damage บอสเนี่ยเข้าแค่ 1 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดเราต้องการตีบอสเข้าแบบปกตินะครับก็ใช้ควีน่าหรือ ล้าง buff ของบอสออกนะครับเราก็จะสามารถตีบอสเข้าตามปกตินะครับ ส่วน mechanic เลือดนะครับก็จะมี 79% 59% 39% และ 19% นะครับ เมื่อเลือดบอสลดถึงจุดที่กำหนดนะครับบอสจะทำการเด้ง brave ตัวเองประมาณ 100,000 นะครับพร้อมกับ buff ตัวเอง 3 ช่อง 10 turn ทุกๆการถึง mechanic เลือดนะครับ ต่อมารูปที่3นะครับก็จะเป็นเกจ FR ของบอสนะครับเกจ FR ของบอสนะครับตั้งแต่ขีดแรกนะครับ ยันขีดสุดท้ายนะครับ จะทำการลดค่า Attack ลดค่าพลังป้องกันและลดค่า speed ใส่ฝั่งเรานะครับ ต่ำสุดคือ 10% นะครับแล้วก็สูงสุดอยู่ที่ 30% นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเกจบอสเนี่ยเต็ม 100% นะครับ ตอนที่บอสโจมตีเราเนี่ย บอสจะการันตีนะครับโจมตีโดนเราแน่นอน 100% นะครับ แล้วก็ FR โหมดของบอสนะครับ ความสามารถแรกนะครับจะทำให้ฝั่งเราเนี่ยเด้ง Brave ไม่ได้นะครับ แล้วก็ความสามารถที่ 2 ลด Brave damage ที่ได้รับจากฝั่งเรานะครับ 100% นะครับ ส่วนวิธีการยกเลิกเกจ FR ของบอสก็ไม่ยากนะครับให้เราโจมตีเวทนะครับพร้อมกับเบรกบอสนะครับก็จะทำการยกเลิกเกจ FR ของบอสได้นะครับ ส่วนถัดมานะครับก็จะเป็นตัวละครแนะนำนะครับสำหรับตัวละครแนะนำเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด 6 ตัวนะครับ ตัวแรกนะครับแน่นอนครับว่าเจ้าของอีเวนต์ย่อมง่ายกว่านะครับก็คือควีน่านะครับถ้าเกิดใครกดควีน่าแล้วเนี่ย2ตัวที่เหลือใส่ใครไปก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่มีควีน่านะครับตัวที่2ที่แนะนำนะครับก็คือน้องนีออนนะครับ สำหรับน้องนีออนเนี่ยถึงแม้ว่า เราจะตี Brave damage ใส่บอสเนี่ยเข้าแค่1นะครับแต่ถ้าเกิดน้องนีออนพอเราแปะ debuff จาก skill LD เสร็จปุ๊บแล้วก็ กด skill burst เพื่อ แทรกธาตุไฟให้ปาร์ตี้นะครับก็จะทำให้ปาร์ตี้เนี่ยสามารถตี Brave ลุงแล้วก็ตี Brave damage ติด cap ได้นะครับก็น้องนีออนก็เลยเป็นตัวเลือกที่2นะครับที่แนะนำนะครับ ส่วนตัวที่3นะครับก็จะเป็นแอริสนะครับ สำหรับตัวแอริสเนี่ยก็แน่นอนครับว่าอย่างแรกเลยนะครับได้ boost character แน่ๆนะครับสำหรับด่านนี้แล้วก็ ตัว debuff ของแอริสเนี่ยสามารถทำให้บอสไม่สามารถ buff ตัวเองได้นะครับถ้าเกิด เราใช้ Core Ability ที่ล้าง buff บอสตั้งแต่ turn แรกนะครับแล้วทำการแปะ debuff ของแอริสเนี่ย เราก็ไม่ต้องกังวลเรื่อง buff ของบอสเลยนะครับเพราะว่าบอสจะ buff ตัวเองไม่ได้แน่นอนนะครับ แล้วก็สำหรับแอริสเนี่ยก็แน่นอนครับว่าเราอาจจะเอามาปั๊มเกจแจก buff burst อะไรแบบนี้นะครับ สำหรับตัวละครตัวที่4นะครับก็จะเป็นเชอร์ลอตต้านะครับ สำหรับเชอร์ลอตต้าจำเป็นที่จะต้องมี FR กับอาวุธ burst นะครับสำคัญที่อาวุธ burst เป็นหลักนะครับ น้องเชอนี่นะครับ เพราะว่า buff burst ของน้องเชอนะครับ จะทำให้ตัวละครที่โจมตีเนี่ย สามารถเด้ง Brave ให้ตัวเองได้ต่อการตี Brave damage 1 hit นะครับ นั่นหมายความว่าต่อให้เราตี Brave damage เป็น 1 เนี่ย เราก็ได้ Brave จาก ผลของ buff burst ของน้องเชออยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวน้องเชอก็สามารถใช้ได้นะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็เป็นอาวุธ FR ของน้องเชอนะครับ อาวุธ FR ของน้องเชอเนี่ยสามารถยกเลิกเกรด FR ของบอสได้ด้วยนะครับ รวมทั้งนีออนก็ได้เช่นกันนะครับ เพราะเป็นโจมตีเวทนะครับ ตัวละครตัวที่ 5 นะครับ ก็จะเป็นอาจารย์คุราสเมะนะครับ สำหรับตัวอาจารย์คุราสเมะเนี่ย เป็นทั้งตัวละครที่สามารถเปิด FR ในด่านนี้ได้ แล้วก็ buff burst ได้ทั้ง 2 อย่างเลยนะครับ สำหรับ FR เนี่ยก็แน่นอนครับว่ารู้ๆกันอยู่เงื่อนไขในการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ HP โบนัสเนี่ยมันทำง่ายนะครับ ส่วน buff burst เนี่ยก็จะทำการบล็อก การเด้ง Brave ของบอสนะครับ เวลาบอสเนี่ยเลือดถึงจุดที่กำหนดนะครับ บอสก็จะไม่สามารถเด้ง Brave ตัวเองได้แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์คุโรซาเมะก็เลยกลายเป็นตัวเลือกที่ 5 นะครับในด่านนี้นะครับ สำหรับตัวสุดท้ายนะครับ ก็เรียกว่าเป็นตัวนอกกระแสนะครับ แต่ว่า ความสามารถเนี่ยก็ค่อนข้างดีนะครับ ก็คืออาเช่นะครับ อาเช่น่าจะแถวๆนี้นี่นะครับ สำหรับตัวองค์หญิงอาเช่เนี่ยจำเป็นที่จะต้องมี buff burst นะครับ เพราะว่า buff burst ของอาเช่เนี่ย จะทำให้บอสไม่สามารถ buff ตัวเองได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครไม่มี 5 ตัวที่กล่าวมาข้างต้นเนี่ยเราก็สามารถใช้อาเช่ เป็นทั้งตัวบล็อก buff บอสแล้วก็ทำ damage ใน burst ใหญ่ก็ได้เช่นกันนะครับ สำหรับตัวละครแนะนำก็มีเท่านี้นะครับ ต่อมาเรามาดู Core Ability แนะนำกันนะครับสำหรับ Core Ability แนะนำนะครับ ตัวแรกเลยนะครับก็คือเซเซอร์จากภาค 6 นะครับ เพราะว่าคอเงินของเซเซอร์เนี่ย จะทำการแปะ debuff แช่ Brave นะครับจำนวน 3 turn นะครับสำหรับคนที่เล่นแบบรูด damage บอสให้ตายเลยเนี่ย การที่เราจะใช้คอเซเซอร์มาบล็อกการเด้ง Brave ของบอสเนี่ยก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ดีนะครับ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันง่ายตรงที่ว่าต่อให้เราไม่มีอาวุธ LD นะครับ เราแค่มีอาวุธ 15 CP พร้อมกับ Limit Break ให้ครบใส่ passive ให้ครบเนี่ย เราก็จะได้ debuff แช่แข็งแบบกรอบขาว 3 turn แล้วนะครับ ส่วน Core Ability แนะนำตัวที่ 2 นะครับ ก็เป็นไลจินจากภาค 8 นะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่า ตัวคอไลจินเนี่ยก็ สามารถกดหาได้จากตู้ควีน่าเลยนะครับ เพราะเป็นตัวข้างตู้ของควีน่าอยู่แล้วนะครับ สำหรับตัวไลจินเนี่ยเราจะใช้เป็นความสามารถของคอทองนะครับ ก็ต้องหาอาวุธ LD นะครับ คอทองไลจินเนี่ยจะทำการแปะ debuff ใส่ monster 2 turn นะครับ ซึ่ง debuff นั้นเนี่ยจะทำให้บอสเนี่ยเวลาตีเลือดใส่เราจะกลายเป็นศูนย์นะครับ ถึงแม้ว่าบอสจะมี Brave 100,000 200,000 ก็ตามนะครับ ก็เลยกลายเป็นตัวเลือกที่2นะครับสำหรับ คนที่เล่นทีมแบบบอสได้ turn นะครับ แล้วก็นอกจากการที่รับ damage จากบอสเป็นศูนย์แล้วเนี่ยก็ยังมีการเพิ่ม HP damage ที่ได้รับจากฝั่งเราด้วยนะครับ ก็เลยกลายเป็นตัวเลือกที่2นะครับ ส่วน Core Ability ตัวเลือกที่3นะครับ ก็คือซีมัวนะครับ เพราะว่าคอทองของซีมัวเนี่ยมันสามารถล้าง buff บอสได้นะครับสำหรับตำแหน่งนี้นะครับ มันมี ตัวอื่นอีกเช่นกันนะครับ ที่สามารถล้าง buff บอสได้นะครับ แต่ว่าผมเนี่ยมีซี ชอบใช้ซีมัวนะครับ ส่วนตัวอื่นก็จะมีบันเทียอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่สามารถขโมย buff บอสได้นะครับนี่นะฮะทั้งคอเงินแล้วก็คอทองเลยนะครับ เอาง่ายๆว่าตำแหน่ง ตัวที่3เนี่ย เน้นเป็นตัวที่เริ่มเกมแล้วสามารถล้าง buff ของบอสได้ทั้ง3ช่อง แล้วก็ล้างแบบทั้ง2ตัวเลยนะครับ ส่วน Core Ability แนะนำตัวที่4นะครับ ก็จะเป็นอาริเซ่นะครับ อาริเซ่แถวๆนี้ตัวนี้นะครับ สำหรับตัวนี้เนี่ยก็จะใช้เป็นคอทองนะครับ ซึ่งความสามารถของคอทองเนี่ย จะทำให้คนเรียกนะครับ สามารถเด้ง Brave ต่อการตี Brave 1 hit ได้นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะตี Brave แค่ 1 เราก็ยังสามารถเด้ง Brave ได้ ความสามารถจะเหมือนกับ buff burst ของน้องเชอร์ลอตต้านะครับ ใช้ในกรณีที่เราไม่มีตัวล้าง debuff นะครับ แล้วก็ไม่มีตัวเด้ง Brave ให้ ก็ต้องใช้ตัวคออลิเซ่มาทดแทนนะครับ ส่วนคอแนะนำตัวที่ 5 นะครับ ก็จะเป็นแอริสนะครับสำหรับแอริสเนี่ยก็จะเป็น skill LD คอทองนะครับ สำหรับคอทองของแอริสเนี่ยเราจะใช้ก็ต่อเมื่อ เราล้าง buff ของบอสไปแล้ว หรือว่า ยังไม่ล้างก็ได้นะครับ เราสามารถกดคอทองออกมาโจมตีแล้วทำการแปะ debuff ประจำตัวของแอริสได้เลยนะครับ แล้วเราค่อยล้างตัว buff บอสที่หลังก็ได้เช่นกันนะครับ ถ้าเกิดใครที่เอาแอริสลงทีมหลักเราก็จะไม่สามารถใช้ Core Ability เป็นแอริสได้นะครับ เราก็ใช้ตัวอื่นแทนนะครับ ส่วนคอแนะนำตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็นนี่นะครับแมวเหมียวแคสซิสนะครับซึ่งแมวเหมียวแคสซิสก็ต้องเป็นคอทองนะครับสำหรับคอทองของแมวเหมียวเนี่ยก็จะทำให้ปาร์ตี้ฝั่งเราทั้งหมดนะครับ มีผลของการเด้ง Brave เมื่อตี Brave damage 1 hit นะครับก็จะเหมือนกับ buff burst ของอาเช่นะครับ แต่ว่าเรามาใช้ในรูปแบบ Core Ability นั่นเองนะครับ สำหรับตัวละครแนะนำแล้วก็ตัวCore Ability ที่แนะนำก็มีเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยอาจจะไม่ยาวมากนะครับเพราะว่าบอสด่านนี้เนี่ย mechanic ไม่ค่อยมีอะไรน่ากลัวนะครับจะมีน่ากลัวแค่เรื่องเด้ง Brave 100,000 แล้วตีเลือดเรานะครับแต่ถ้าเกิดเรามีตัวที่แช่ Brave ของบอสทำให้บอสเด้ง Brave ไม่ได้เนี่ยมันก็ไม่น่ากลัวเลยนะครับ สำหรับด่านนี้ก็เหมือนอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับว่า มันจะว่ายากก็ยากจะว่าง่ายก็ง่ายนะครับสำหรับคนที่มีตัวกับไม่มีตัวนะครับ แล้วก็ผมก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆในการผ่านด่าน story Act 4ของควีน่าได้แบบง่ายๆนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆยังมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่ก็สามารถคอมเมนต์ถามไปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับแล้วก็เช่นเดิมเพื่อนๆก็ให้กำลังใจผมได้ด้วยการกดไลค์นะครับกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปไกด์ตบบอสด่านควีน่าก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ